สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ผมพานะครับมาดูที่ดินครับพิกัดอยู่ที่เทศบาลสิบสามนะครับคลองสิบหนองเสือเรานี่เองนะครับห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณสิบกิโลนะครับจนมาถึงที่แปลงนี้นะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็คือแปลงที่สามสิบสามแล้วก็สามสิบสี่ สองแปลงติดกันนะครับ อ่าก็จากที่ดินแปลงนี้ไปจนถึงถนนเลียบคลองสิบหนองเสือประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับก็เป็นถนนคอนกรีตนี่เลยครับถนนคอนกรีตตรงนี้เลยครับนี่ครับอ่ากว้างก็ประมาณ เจ็ดเมตรนะครับตรงนี้ถนนคอนกรีตนะครับก็เป็นถนนคอนกรีตที่ สร้างไว้ได้อย่างดีครับจากตรงนี้ไปถึงเทศบาลหนองเสือก็ประมาณสักแค่หนึ่งกิโลแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลอยู่ในเขตเทศบาลสิบสาม เป็นถนนเทศบาลสิบสามซึ่งก็หนองเสือช่วงนี้ค่อนข้างจะพัฒนากันเยอะนะครับที่แปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับก็จะดูต่ำกว่าถนนหน่อยนะครับถนนคอนกรีตเราอยู่ด้านนี้ครับที่ด้านนี้ก็ เป็นที่ขนาดหนึ่งร้อยสิบแปดตารางวานะครับอ่าก็เป็นหนึ่งร้อยสิบแปดตารางวาด้านหลังก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับขอบเขตก็จากตรงนี้ครับเห็นไหมครับที่ธงสีเขียวด้านนี้ยาวไปจนถึงเสาด้านหลังนู้นครับ อ่าครับที่ก็จะเป็นที่ น้ำนะครับ ก็ น่าจะมีก่อนหน้านี้ก็น่าจะต้องปรับถมดินกันเยอะหน่อยนะครับแปลงนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเอ่อจะต้องถมกันกันเยอะอยู่ครับก็ประมาณสักสองเมตรครึ่งโดยประมาณนะครับแต่ด้วยความที่ราคาถูกครับราคาพิเศษจึงทำให้ที่ดินแปลงนี้เนี่ย เอ่อก็เหมาะสำหรับใครอยากจะสร้างบ้านนะครับเพราะอยู่ในเขตเทศบาลแต่อาจจะต้องถมดินเยอะหน่อยอันนี้ต้องแจ้งนะครับเพราะว่า เอ่อน่าจะ สมัยก่อนน่าจะทำเป็นสระบัวหรือเปล่าครับนี่ก็ดูนะครับอ่า ก็ที่ดินแปลงนี้ครับอันนี้แปลงที่สามสิบสามครับก็จะอยู่จุดสังเกตง่ายๆก็จะอยู่ใกล้สะพานนะครับถ้าเข้ามาดูฮะจะเป็นสะพานเหล็กตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับอ่า ที่ดินก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณสี่ล็อกก็จะถึงแปลงที่สามสิบสาม ครับ อ่าแล้วก็ด้านนี้ครับด้านหน้านี่กว้างสิบห้าเมตรครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังเนี่ยอ่าสามสิบเมตรครับเห็นไหมครับอ่านี่ก็อีกแปลงหนึ่งนี่เป็นแปลงที่สามสิบสี่แปลงที่สามสิบสี่ก็จะเริ่มจากธงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่จะมีหลักเสาครับก็จะเขียนว่าสามสิบสี่ยาวไปจนถึงด้านหลังสูงสุดต้นปาล์มตรงนั้นนะครับ อ่าด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตกว้างสิบห้าเมตรด้านหลังก็ลึกลงไปสามสิบเมตรครับก็เป็นที่ดินผืนน้ำเหมือนกันนะครับถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะสร้างบ้านก็แน่นอนครับอาจจะต้องมีปรับถมดินเยอะหน่อยครับแต่เนื่องจากราคาไม่แพงเอาไปหารเฉลี่ยกันได้ ครับเพราะว่าได้ที่ดินราคาถูกแล้วก็เป็นโฉนดด้วยครับแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตด้านหน้าครับก็เหมาะสำหรับสร้างบ้าน ท่านใดที่ชอบขุดสระน้ำเลี้ยงปลาเขาอาจจะไม่ต้องถมทั้งหมดก็ได้นะครับด้านหลังเราอาจจะเว้นไว้เป็นช่วงของสระน้ำก็ได้ด้านหน้าเนี่ยปรับถมดินแล้วก็ปลูกสร้างบ้านได้ อย่างสงบสบายที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีอนาคตซื้อเก็งกำไรได้ครับ ปรับถมดินไว้รอขายก็ได้ครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับที่ดินแปลงนี้ครับ จากตรงนี้ไปก็สุดคลองแอนเราจะเห็นเสาไฟฟ้าด้านหลังนะครับตรงนั้นก็จะเป็นคลองแอนแล้วนะครับเลี้ยวไปทางด้านขวาก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่เทศบาลหนองเสือครับเป็นทางออกใหญ่ออกคลองหลวงออกไปทางด้านนู้นได้เลยครับขึ้นทางด่วนได้ครับก็แปลงที่สามสิบสาม สามสิบสี่ ราคาพิเศษมากครับ ก็อยากให้ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเอกมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า แปลงนี้สวยครับ สวัสดีครับ